ข่าวราษฎรสำนักวันนี้ ความสับสน ตกลงองค์พาสิ้นพระชนม์หรือยัง แน่นอนครับ ยังไม่มีข่าว วันก่อนคุณเสริมสุขนักข่าว นักข่าวสายอวยเจ้าบอกว่าจะมีแถลงการฉบับที่สามเป็นปาฏิหาริย์อาจารย์สมศักดิ์ก็บอกอยากจะรอดูผมก็มารายงานท่านแล้ว ก็ยังไม่มี ก็เป็นเรื่องยังนิ่ง ข่าวเกี่ยวกับองค์พา แต่สิ่งที่ปั่นป่วนที่สุดเห็นในกระบวนการบริหารของรัฐไทยก็คือ ตกลง จะให้งดจัดงานปีใหม่หรือเปล่า ตัวรัฐบาลคุณประยุทธ์บอกไม่ได้งดไม่ได้สั่งให้งด ให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณากันเอง พูดเต็มคำก็ไม่ได้ก็เกรงใจวังเพราะรู้ว่ารัชกาลที่สิบทรง เอ่อเสียพระทัยมาก จะบอกให้งดเลยก็จะกลายเป็นข่าวใหญ่เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนต่อ เรื่องการท่องเที่ยวการหมุนเวียนของเงิน ก็เลยไม่รู้จะเอาไง ผมก็เอาข่าวมารายงานท่านเป็นระยะระยะว่าหน่วยงานเป็นธงนำเลยก็คือ ศาล ที่ถือว่าใกล้ชิดกษัตริย์ที่สุด สั่งงดการจัดงานทั้งหมด เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยกระทรวงอื่นๆกระทรวงศึกษาก็ประกาศงด พอประกาศงดไปวันหนึ่งเอารัฐมนตรีสาย ตรงกับครม.ก็บอกไม่ให้งดก็เลยออกมาใหม่บอกไม่ให้งดแต่ให้เป็นไปตามหัวหน้าหน่วยราชการ มหาดไทยก็งดทหารงด บางหน่วยงานบางกระทรวงยังไม่ได้ประกาศ เราจะเอาอยัางไงกันแน่เนี่ย วันนี้ตำรวจงดเลยครับ <laughs> หน่วยงานที่ใกล้ชิดกษัตริย์นั่นแหละ รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งอะไรครับ เพราะทุกคนก็เกรงแต่ข้างบน เลตาเพราะที่ตั้งมานี่ตามตัวช้างข้างบนทั้งนั้นนี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาแล้วครับวันนี้ แจ้งตำรวจทุกหน่วยงานงดจัดกิจกรรมรื่นเริงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยไม่ได้อ้าง อะไรทั้งนั้น นะครับ นี่ครับเป็นคำสั่งงดแล้วจะว่าไม่อ้างก็ไม่ใช่ครับ บอกเรื่องการจัดการงดจัดกิจกรรมในช่วงปีใหม่ตามแถลงการสำนักพระราชวังลงวันที่ สิบห้าธันวาคมเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ นะครับองค์พาเนี่ยนะ ทรงพระประชวร สั่งงดแล้ว นี่คือ ตกลง ระบบบริหารนี่ รัฐบาลน่ะเป็นผู้บริหารหน่วยราชการตามกฎหมาย วังนั้น ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในฐานะบริหารเพราะเราบอกว่าอยู่เหนือการเมืองแต่จริงๆวันนี้เห็นชัดว่าไม่ใช่ เพราะว่าการที่วังเป็นคนแต่งตั้งตั๋วช้างต่างๆทำให้กระบวนการมันเกิดลักลั่นกันอย่างนี้แล้วครับ อันนี้ก็ให้เรารู้สภาพความเป็นจริง อีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับข่าวราษฎรสำนักวันนี้ ไม่ ยังไม่ยอมรับว่าพระองค์พาสิ้นพระชน ยังไม่มีแถลงข่าว แต่เป็นที่รู้กันหมดแล้วโดยพฤตินัยว่า พระองค์ไม่มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเป็นปกติ ได้แล้ว ส่วนจะตายหรือไม่ตายไม่มีอะไรยืนยัน ดังนั้น เราจะเห็นแรงกระเพื่อมในราชสำนัก แรงกระเพื่อมวันนี้เห็นเล็กๆแต่ใหญ่ครับ มีการจับตาจากหลายส่วนงาน คือพระองค์ทีกลับจากเยอรมัน มาเยี่ยมองค์พา ตามหมายกำหนดการลงมาถึงสนามบินมีคนมาเข้าเฝ้าเต็มไปหมด แล้วก็มีคนกราบภาพเหล่านี้ถูกนำเผยแพร่ออกไป สะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ เอ่อ ไม่ปฏิเสธความจริงก็คือว่า ปัญหาเรื่ององค์รัชทายาทวันนี้หดแคบลงมาตามสภาพเงื่อนไขขณะนี้เหลือสองคนเท่านั้นเอง ตัวเต็งคือองค์พานี่จบแล้ว ก็เหลือแต่ สิริวัณวลีกับองค์ทีเท่านั้น พระองค์ทีเท่านั้น ดังนั้นภาพเหล่านี้ จึงถูกจับตาจากหลายฝ่าย จากต่างประเทศ แอนดรู แสดงความตกกระจายกับภาพนี้แล้วบอกโอ้นี่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนาะ กราบองค์ทีติดดินเลยอย่างเงี้ย นั่งเฝ้าแล้วก็กราบ แต่ว่าเมื่อดูจากข่าว ของ หน่วยงานต่างๆยังไม่กล้าแสดง ยังไม่กล้าแสดง นี่ข่าวสดก็เพียงแต่รายงานว่าเจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จไปทรงเยี่ยมพระอาการเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภาเท่านั้นเอง แต่จากข่าวออนไลน์ข่าวเอ่อ ออนไลน์จะเห็นว่า ถูกจับตา หนึ่งจาก แอนดู ถูกจับตาจาก Royalist Marketplace ดังนั้นนี่นี่เห็นเลยนะฮะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงความเห็นแต่เราเห็นปั๊บรู้ทันทีว่า องค์ทีนี่ กำลัง โดยภาษากายทางการเมืองนี่ บอกให้เห็นฐานะว่า น่าจะอยู่ในลำดับ ที่หนึ่งแน่ๆนะครับ คุณเพชรรัตน์ใน Royalist Marketplace บอกไม่ขอบรรยายภาพ ดูเฉยๆ ท่านอื่น มีคนแสดงความเห็นเยอะครับ <coughs> ปวีน ไม่พลาดอยู่เลยนะครับอาจารย์ปวีน The Thai Monarchy สองพันยี่สิบสาม สถาบันกษัตริย์ไทย ช่างล้าหลังเหลือเกิน <coughs> จะจะแสดงความเห็นอะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือเขาจับตามมาที่องค์ทีแล้ว มีบางคนอีกคนหนึ่งบอกว่า ชมชุดท่านว่าเหมือนท็อปกันมาวลิก ปังมากแต่งตัวแบบทันสมัยมาก แล้วก็มี การประเมิน ราคานี่นี่ผลข้างผลข้างเคียงนะ มีการประเมินราคาชุดแต่งกายของพระองค์ทีครับ บอก แล้วก็บรรยายว่าทายาทแห่งความพอเพียง คือเสมือนหนึ่ง กันแนะกันแหนว่า ความคิดเรื่องพอเพียงนั้นไม่มีในใน พระบรมวงศานุวงศ์เลยครับ ทรงใช้ใจตามตามสบายใจไม่มีคำว่าพอเพียงเลย โดยบอกว่าเข็มขัดที่ท่านใช้นั้นเฮอร์เมส สี่หมื่น บาทเฉพาะเข็มขัดนะครับ รองเท้าเป๊ะเลย สามหมื่นแปดพัน บาท เสื้อ Ambush แปดร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ประมาณ สามหมื่น บาทรวมรวมแล้วชุดที่ท่านใส่ หนึ่งแสน แปดหมื่น บาท โอ้ผมก็คิดว่าท่านมีท่านมีสตองค์มากมายอยู่แล้ว ทรงพระราชทรัพย์บานตะเกียงเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรกับท่านเลย แต่ว่านี่คือ การจับตา ของ ประชาชนต่อตัวท่าน ทั้งบวกและลบเกิดแล้วครับ อันนี้เป็นผลจากอ่านภาษากายทางสังคมก็คือ พระองค์พามไม่น่าจะอยู่ในเงื่อนไขที่จะออกเสด็จออกมาภายนอกแล้ว และทุกคนก็เข้าใจตรงกันแต่พูดไม่ได้ในประเทศไทย แต่ภาพต่างๆที่คนแสดงออกใช่เลย การปรับตัวอีกอันหนึ่ง ซึ่ง เป็นการปรับขบวนในราชสำนัก เดิมนั้น รอสิบ มีคุณนุ้ยเป็นราชินี ทำเรามีข้อสันนิษฐานอยู่เหมือนกันว่าคุณนุ้ยกับ รัชกาลที่สิบนั้นไม่ได้มีความแนบแน่นกัน เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง คุณนุ้ยกับ คุณก้อย ในในอดีตนั้น พระองค์ภากับนุ้ยเป็นพันธมิตรกันในทางความสัมพันธ์ แล้วเขาตามข่าว คุณก้อยที่เจอ ลงโทษอย่างรุนแรงจับเข้าคุกนั้นก็เป็นเรื่องของสองคน ที่ดำเนินการเพื่อให้ ส่งข้อมูลข่าวสาร ให้แก่รอสิบจนกระทั่งโกรธ เพราะเขารู้ว่าถ้าอารมณ์โกรธขึ้นมาอะไรแล้วก็ แรงมาก ก็มีการประกาศปลดก้อยแล้วก็จับเข้าคุก แต่ว่าหลังจากนั้นปีหนึ่งก็ให้อภัยโทษให้ก้อยออกมา ออกมาใหม่ๆยังเดินคู่กันสามคน มีรอสิบ คุณนุ้ยและคุณก้อยแต่อีกสักพักหนึ่งก้อยหายไปเลยเราก็มีข้อสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องที่ได้รับการขอร้องผลักดันมาจากพระองค์ภา ไม่ให้แสดงตัวกับภรรยาอีกคนหนึ่งให้อยู่กับนุ้ยคนเดียว นี่ข้อสันนิษฐานนี้น่าจะถูกต้อง แต่เมื่อสภาพการเป็นอย่างนี้พระองค์ภาได้เกิดภาวะการประชวรอย่างหนักเช่นนี้ ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่า เกิดอะไรขึ้น เราไม่เห็นบทบาทคุณก้อยแสดงต่อการมาเยี่ยมหรือบินกลับมาจากเยอรมันมาเยี่ยมเลย ไม่เห็นภาพ คุณก้อยไปเยี่ยมพระองค์ภาเลย ในเมื่อก็รู้อยู่แล้วว่า รัชกาลที่สิบนั้นทรง เสียพระทัยอย่างยิ่งขณะนี้ แล้วทำไมไม่มาเยี่ยม นี่คือความละเอียดอ่อนในวัง ถ้าผมคิดก็คิดได้ครับ ว่าการแสดงอะไรต่างๆมันยังมีความละหองละแหงดังนั้นการแสดงออกนั้นต้องนุ่มนวล เพราะว่าก้อยมีบทเรียนแล้วว่าถ้าแสดงออกบุ่มบามนี่อาจจะเจอหนักกว่าเดิม ไม่แสดงเลยก็ไม่ได้ แสดงก็ต้องระวัง เพราะว่า ขณะนี้ในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เสด็จเยี่ยมหมดครับ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ก็รีบเสด็จกลับจากญี่ปุ่นที่ผมรายงานนี่กลับมาแล้ว คงจะพักเหนื่อยพักฟื้นแล้วก็มาเยี่ยมแล้วครับ เห็นไหม มาเยี่ยมแล้ว นี่เป็นภาพที่ท่านเสด็จไปที่โรงพยาบาลจุฬา เอาแล้วก้อยไปไหนอ่ะ บทบาทตรงนี้ ต้องจับตา เพราะนี่คือการขยับ ภายในราชสำนักซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในอำนาจสูงสุดของรัฐเนี่ย กำลังขยับตัว ที่เราจะต้องติดตาม ปรากฏว่ามีข่าวยืนยันมาจากประวินครับ ว่า มีการทำบุญ ถวายพระราชกุศลให้แก่พระองค์ภา แต่ตัวก้อยไม่มา แต่ให้นายอำเภอที่ท่าวังผาทำหน้าที่ แล้วให้แม่ของตนไปทำ ในตีกรอบเฉพาะ ที่จังหวัดน่าน วัดเดียวเท่านั้นครับ ที่ ท่าวังผา เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวา น้องก้อย ได้ให้นายอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ทำพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ตามประเพณีล้านนาให้องค์พาด้วยค่ะ ให้แม่ปราณีเป็นประธานร่วมใสๆค่ะ ถึงแม้จะเคยเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อน แต่น้องก้อยจิตใจดีเสมอขอให้ผลบุญนี้ตกไปถึงน้องก้อยกับลูกด้วยนะคะนี่คือคำบรรยายของ ของอาจารย์ประวินนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่ก้อยบรรยายไม่ใช่นะคนละอันนะ แต่ที่เป็นหลักฐานก็คือ มีการทำบุญจริง เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตามรายงานข่าว นะครับโดยนายอำเภอท่าวังผา ทำไมไม่ทำทั้งจังหวัดล่ะ เออกระเลิกนักไม่ อาจจะไม่แน่ใจว่ารอสิบกำลังมองยังไง ระหว่างนี้กำลังอารมณ์ไม่ค่อยดี อันนี้คือการเมืองในราชสำนัก และที่สำคัญก็คือ อาจารย์ประวินยังพยายามจะยืนยันว่าคุณก้อยมีลูกด้วย กับรัชกาลที่สิบ ตรงนี้ เป็นข้อมูลที่เราได้เห็น อาจารย์ประวินบอกขอให้ผลบุญนี้ตกถึงก้อยและลูกด้วยค่ะ ถ้าจะบอกว่าก้อยไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงอีกภาพหนึ่ง เป็นข่าว ที่ เกิดขึ้นจริงแล้วอาจารย์สมศักดิ์มารีเฟอเรนซ์ผมเห็นข่าวนี้แล้ว นะครับ คือ เจ้าคุณพระก้อย ได้แต่งคาถา ที่เรียกว่ากิติยากิติยาภาคุณกิตันคาถาครับ เป็นคาถาภาษาบาลี พรรณนาคุณงามความดีถวายเป็นกำลังใจแก่พระองค์ภา คือ ผมว่าจริงๆเนี่ย ก้อยก็รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่ไม่แสดงออกในทาง ถวายพระพรก็ไม่ได้แสแสดงเอิกกระเลิกก็เป็นปัญหา ตัวก้อยก็ยังถูกห้ามแน่นอนครับถ้าไม่มีการห้ามนี่ก้อยต้องมาแล้วครับวันนี้ แต่ไม่แสดงออกไม่ได้ นี่คือ ปัญหาการเมืองในราชสำนัก อาจารย์สมศักดิ์ก็เลยบอกว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีเขียนบทสวดมนต์ให้คุณพา เจ้าคุณพระก้อยเสียเปรียบหน่อยเพราะไม่มีช่องทางสื่อสารให้แพร่หลาย อาศัยที่เป็นคนธรรมะธรรมโมก็เลยช่วยเป็นที่ปรึกษาแต่งบทสวดให้คุณพา ในบทประกอบ บรรยายเรื่องราวของประวัติคุณพาเป็นภาษาบาลีในบทสวดมนต์ด้วย อันนี้ก็ คุณก้อยเขาก็มีเขา เขาอยู่ในสายพระ แล้วก็คงจะมีพระช่วยนะ นะพระช่วย ในการจัดการด้วย สิ่งเหล่านี้จึงเก็บมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับนี่คือ ข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสุนัย